ครับต่อไปนี้จะเป็นการต่อสู้ระหว่างคุณนนท์กับคุณไว้นะ คุณนนท์บุกไม่ยั้งฮะโอ้โห คุณนนท์วิ่งไป คุณนนท์ถุยฮะถุยถุยถุยโอ้โหคุณไว้กันได้โอ้โห คุณไว้โดนหลอกฮะ คุณไว้นอน นอน แม่ง
นะคะ แล้วมาต่อโอ้คุณไว้โดนนะ บักโอ้คุณไว้ไม่โดน อ๋อคุณไว้โดนเหรอโดนแล้ว โอ้ยโดนแล้วโอ้โห บักเขาให้โอ้โห ครับ โอ้ บัก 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 บักโอ้โหคุณไว้โดนไม่ยัง ปุ๊บ ปึ๊บ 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 เรียบร้อยคุณไว้ตาย โอ้คุณนนท์ก็เป็นผู้ชนะ ครับแมตช์แรกก็จบไปแล้ว รอบที่สองนะ มา มึงตายไอ้เหี้ยไว้ บึก คุณไว้ยิงอะคุณไว้เกียร์นะโอ้เอ้ามา เขาลงไปทำไม นะฮะเราก็เกียร์แล้วก็เอาระเบิดไปกินโอ้โหโดนนะ เหี้ยเหี้ยโอ้โหไม่ให้กูเก็บ เอาน้อยนาไปกิน อร่อยเอา แล้วเราก็ลง เรียบร้อยเขาก็ตาย ตายแบบเกียร์ๆนะ อ๋อคุณโดนโชว์พาวันนี้ คุณไว้ฮะ คุณเปิดไมค์ได้ไหมฮะคุณมีไหมฮะ ดูท่าเขาจะไม่มี เอาน้อยนาไปกินโอ้โห เสือกมานอนอีก เยี่ยมาก เอาน้อยนาไปกิน เขาจะหยุดคุย แล้วฮะว่ามา ไอ้ ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็กิ้งลง เราก็วิ่งหนี ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ยล่วงฮะ โอ้คุณไหวโหดฮะ คุณนนท์โจะ โอ้โอ้ จบไปเลยฮะอย่างนี้ แม่ง <laughs> แม่งเล่นงี้เลย อ้าวคุณไว้ได้แต้มวะหนึ่งแต้ม ทำไมเสียงไม่เอ็กโคจัง คุณนนท์เลือก เนโคเอ้ย เลสชาเมน ชาแมน คุณไว้ปาระเบิด คุณนนท์หลบได้ อ๋อ ไม่โดนล็อกอุ้ยคุณยะคุณไว้ เฮีย เรียบร้อยนี่เอาไปกิน เรียบร้อยแถมให้ทีหนึ่ง ปุ๊บปุ๊บ บัก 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 อุ้ยแข็งเลยอะ ดูความโหดของชุดคุณไว้อะ คุณไว้ลอย คุณนนท์ก็ตวัด ตวัด ตวัด โอ้โหทั้งตบทั้งตวัด สุดท้ายก็ ทำไม่โดน โอ้โหโดนอย่างเดียวเลยคุณนนท์ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ติดปุ๊บเฮีย คุณไหวโดนสองเด้ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยปุ๊บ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  รอดฮะ อุ้ยไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้ว เรียบร้อยฮะ ไม่รอด โอ้รอดอีก โอ้เย็ดแค่ รอดได้ไงวะ โอ้ โอ้ โอ้เฮียละ เย็ดรอดอะได้ชุดคืนด้วย นี่ หนีอะหนีหนีโอ้ จบอะ <laughs> เซ็งเลย คุณไว้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอนี้ลง เฟซนะฮะ อย่าเครียดนะ การต่อสู้กับกาก อุ้ย มึนมึน โอ้โห ล่วงไปเลยโคตรเหี้ย อี เอาแน่นาไปกิน อีกก้อนนึง โอ้โหคุณไว้จะตาย คุณไว้กากว่าวันนี้ ปุ๊บเอ้า โอ้โหฮ่า น่ะ แล้วคุณนนท์ก็เป็นผู้ชนะ น่ะ แล้วเราก็ท่าครับแล้วก็ไปอัพท่า วิวอัพท่า อัพท่า อย่างนี้มันต้องชาบู ชาบูชาบู ต่อไหมฮะคุณไว้ต่อไปฮะ อีกสักตาไหม ไอ้เหี้ยเสียงในเอ็กโคอ่ะ สัตว์เอ้ย
5, 4, 3, 2, 1.
น่ะเขาไม่ยอมแพ้ มาไอ้ตูด เหี้ยแหลกว่ะ ตุ้ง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  ตึง ตึงตึง อุ้ย เอ้นะคุณไว้ บัก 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 บึก โอเคฮะ